สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีรับเข้าสู่ ทุยยินดีรับเข้าสู่คุณท็อปเกมซีนะครับต่อไปก็จะไม่เปิดรายการแล้วเอ้ยเปิดดิแต่ วันนี้มาอยู่กับเกม เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องเลยนะครับก็มาอยู่กับเอา มาอยู่กับเกม มาสไรเดอร์ นะครับ มาอยู่กับเกม มาสไรเดอร์ นะครับ ลอย ได้ยินเสียงหมู ได้ยินเสียงจะได้ บันไดดูบันไดเสีย ไปเลยฉันพร้อมเสมอ นะ อืม โอเคนะครับ โอเคนะครับ มาครั้งแรกครับพระเอกก่อนเลยครับโอสครับผม สู้กับเอ่อนี่ครับไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะครับ เปิดตัวมาก็ต้องเอากระตักกะแตนก่อนเลยครับจังหวะนี้ มันก็เอาขั้นสูงสุดไปเลยครับสุ่มครับผมโอเค มันเข้ากันตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้เข้ากันเลยนะเว้ยเฮ้ย มันไม่ได้เข้ากันเลยนะครับสถานที่การต่อสู้เออถ้ามีฮิบิกิมาก็โอเคนะ มากูพร้อมเสมอ มาได้พร้อม พร้อมเว้ย เป็นไงล่ะตกใจอะสิ มาอยู่กันใน part ที่หนึ่ง จ้า เป็นไงล่ะพี่น้อง กดข้างล่างเป็นการชาร์จนะครับ เสียงกระตุกไปก็ขออภัยด้วยนะ วับอืมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยเอาก็เออ เออ มันกันทำไมวะฮึฮึ ฮึ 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 เป็นไงล่ะเจอคอมโบสุดหนักบักฮา ให้ถึงไคลแม็กก่อนนะครับเออ เขาเรียกว่าคอมโบ เงอะทริแม็กแล้วครับผม ตื่นขึ้นมากดสามเหลี่ยมครับ เอ้า พร้อมกันอีก มึง กดโอย้ำๆครับ เออเออเออทำอะไรวะ เคียงอัดอยู่ อืม กูได้เว้ย มาเลยกูพร้อมแล้ว ลูดปื๊ด อืม สุดยอดสุดยอด ตกใจ แกจะทำอะไรฉัน ไม่มีอะไรก็แค่ มึงลาจากโลกนี้ไป อืม อืม ดีไปเลย เออ ขอบคุณให้กูไปสบาย <laughs> ไม่ต้องขอบคุณ ยังไงกูก็ฆ่ามึงอยู่แล้ว เบาเสียงหน่อย มาสองแล้ว ดื้อมาปั๊บก็เจอคอมโบใหญ่เลยครับผม เอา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 เออเออออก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 เออ เออ มึงใช่ไหมฮะเอ๊ะเก่งแล้วก็ฮะฮะฮะ เก่งนะแก แป๊บนึง กูคอมโบอยู่นี่นะมึงรอให้ถึงไคลแม็กก่อนมึง What?
ว้าย มึงกล้าทำกูเหรอเอออุ้ยลื่น นั่นไทรแม็กออกเลยครับผม ลุกขึ้นมาก็เสร็จกูครับผม มันเอาอีกแล้วครับผม พร้อมกันอีกแล้วกดโอย้ำย้ำ อือ กูต้องชนะโว้ย โอ้ยทันไหมโน โอเคแค่นี้ก็ชนะกู แค่นี้กูก็ชนะแล้ว เออ มึงเจอกูมึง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  หนึ่งสองทำอะไรกูหนึ่งสอง จัดงานศพให้อย่างอลังการ ชิงโอ้โหพื้นต่างระดับกันเลยทีเดียว งะ เออ ลาก่อนพี่น้อง เออ โอเคครับผม ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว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 ยังไม่ดูท่าจบยังไม่ได้ดูท่าจบ มาเลย เค โอ กูชนะ วินเนอร์ โอเคครับก็ชัยชนะก็เป็นของเราอยู่ดีนะครับเล่นยังไงเราก็ชนะครับ part ต่อไปนะครับผมจะเล่นเป็นอ่านี่ครับ Double ส่วนคู่ต่อสู้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ